ครับนิสิตที่เรียนวิชา Physics 2 ทุกคนครับ มาดูกันเรื่องเลนส์นูนนะครับ เป็นเลนส์บาง convex lens นะครับ เป็นทัศนะอุปกรณ์ที่สำคัญมากนะครับ สมมติอาจารย์วาดเลนส์นูนขึ้นมาสักอันหนึ่งเอาอันใหญ่พอสมควรก็แล้วกัน เราจะได้เห็นกระบวนการนะครับ อันเบ้อเร่อเริ่มเลยนะครับ อย่างนี้นะครับ ไม่สมดุลบ้างก็ไม่ว่ากันเนาะ แล้วอาจารย์ก็วาดเส้นตั้งฉากกับผิวกระจกของเลนส์ผิวเลนส์เป็นเส้นตั้งฉาก ภาษาฝรั่งเขาเรียกว่า normal curve ตรงนี้ตั้งฉากนะครับ เส้นตั้งฉาก เส้นมุกสำคัญใช่ไหมครับ จากนั้นสมมุติว่ามีวัตถุอยู่ห่างออกไปพอสมควรนะครับ วัตถุอยู่ห่างออกไปพอสมควร ตรงนี้ก็แล้วกัน แสงมาตกกระทบบนวัตถุ แล้วมันจะไปเกิดภาพอย่างไรสแสงมาตกกระทบบนวัตถุ แล้วแสงก็เดินทางออกทุกทิศทางนะครับ แสงที่อาจารย์สนใจรังสีแสงอันแรกเลยคือรังสีแสงขนานปึ๊บ ขอวัตถุสูงกว่านี้หน่อยหนึ่งเราจะได้เห็นชัดๆนะครับ วัตถุสูงๆนี่ก็แล้วกันนะครับนี่เอาละแสงเดินทาง แสงขนานเดินทางมา ชนผิวปุ๊บเกิดอะไรขึ้นครับ เขาก็จะหักเหไปโดยที่มุมหักเห นี่อาจารย์เลือกมุมนี้ขึ้นมาแล้วกันนะครับเอาเป็นสีขาวเนาะมุมนี้คือเซต้าหนึ่งนะครับ แล้วก็หักเหไปปึ๊บเนื่องจากว่าดัชนีหักเหของอากาศเนี่ยน้อยกว่าแก้ว ดัชนีของแก้ว n เนี่ยมันมากกว่าอากาศ อันนี้ n เท่ากับหนึ่ง อันนี้ n เท่ากับประมาณ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดสี่ แล้วแต่ชนิดใช่ไหมครับ จากกฎของ Snell ไซน์เซต้าหนึ่งส่วนไซน์เซต้าสองอันนี้มุมตกกระทบเซต้าสองนี่มุมหักเหจะเท่ากับ n สองส่วน n หนึ่ง n สองในที่นี้ก็คือ n ใช่ไหมครับ n หนึ่งคือหนึ่งเนี่ยเนื่องจาก n ของแก้วของของเลนเนี่ยมันมากกว่าอากาศ เพราะฉะนั้นถ้า n มากกว่าหนึ่งเซต้าสองมันจะต้องน้อยกว่าเซต้าหนึ่งทันไหมครับ เพราะฉะนั้นอาจารย์วาดเซต้าสองออกมาแบบนี้นะครับเซต้าสองก็จะออกมาน้อยกว่าเซต้าหนึ่งอย่างนี้เป็นต้นนะครับพอเดินมาถึงผิวของเลนส์ปุ๊บเปลี่ยนตัวกลางอีกแล้วครับนิสิตอาจารย์ก็วาดเส้น normal curve เอาเป็นเส้นบางก็แล้วกันนะครับอาจารย์วาดเส้นนี้ นี่ ตั้งฉากนะครับ เส้นตั้งฉากกับผิวเลนส์นะครับ ลำแสงเนี่ย มุมตกกระทบตรงนี้อาจารย์ใช้สีสีอะไรดี สีเหลืองก็แล้วกัน อันนี้ก็จะเป็นมุมตกกระทบใช่ไหมเป็นเซต้าหนึ่ง วาดข้างนอกเดี๋ยวงง วาดข้างใน อันเนี้ยมุมเซต้าหนึ่ง นะครับ ไซน์เซต้าหนึ่งส่วน ไซน์เซต้าสองก็คือเซต้าสองที่จะกระจายออกที่จะหักเหออกไปนะครับ เท่ากับ จาก เอ็น สอง ก็คืออากาศเป็นหนึ่งส่วน เอ็น หนึ่ง คือ n คราวนี้สังเกต n มีค่ามากกว่าหนึ่ง เพราะฉะนั้นเซต้าสองต้องมีค่ามากกว่าเซต้าหนึ่งนะครับ ดังนั้น อันนี้ต้องเบี่ยงเบี่ยงเบนลงมา พอเข้าใจนะครับมันก็จะหักเหลงมา นี่ครับ ตรงนี้ก็เป็นเซต้าสองนั่นเอง ครับเซต้าสอง นิสิตจะเห็นว่าแสงเดินทางผ่านผิวกระจกเลนส์ก็เป็นอย่างเงี้ยครับ เนี่ยครับแสงเดินทางมาเป็นอย่างนี้ก็ลง จุดที่เขาลงตรงนี้เราเรียกว่าจุดโฟกัสของเลนส์นะครับ โดยที่ระยะห่าง ของจุดโฟกัสเนี่ยเราวัดจากกึ่งกลางเลนส์เลยนะครับ วัดจากกึ่งกลางเลนส์ ก็คือเส้นกลางเลนส์นะ ไม่สมดุลเลยอาจารย์วาดไม่สมดุลเลยต้องขออภัยด้วยนะครับ จริงๆมันต้องกลางเลยนะครับ จากเนี้ยมาถึงตรงเนี้ยเขาเรียกว่าระยะ focal length หรือระยะโฟกัสเราเรียกจุดนี้ว่าจุดโฟกัส โอเคไหมครับ แล้วภาพเกิดขึ้นยังไง ก็อย่างที่บอกว่าแสงตามหลักของฮอยเกน แสงไปตกกระทบที่ไหนที่นั่นทุกทุกจุดบนหน้าคลื่นก็จะกลายเป็นแหล่งกำเนิดคลื่นใหม่ และธรรมชาติของแสงก็จะ เดินทางออกจากทุก จากแหล่งกำเนิดคลื่นในทุกทิศทางอันนี้ก็มาเหมือนกันครับปึ้ง ชนปุ๊บไปไหนครับ ก็หักเหปึ้ง ทำนองเดียวกันนี่นะครับถ้าวาดละเอียด จากนั้นก็หักเหปึ้ง อย่างนี้เป็นต้น เส้นนี้แหละครับปุ๊บหักเห ปุ๊บ หักเหปุ๊บมาตัดกัน เส้นนี้ก็เหมือนกันครับทุกทิศทางครับปุ๊บ หักเหปุ๊บ แล้วก็หักเหปุ๊บมาตัดกันที่จุดนี้ จุดที่แสงมาตัดกันนี่แหละครับนิสิตที่มันทำให้เกิดภาพตามหลักของเราว่า แนวรังสีของแสงตัดกันที่ไหนตรงนั้นก็จะเกิดภาพ สังเกตว่าเลนส์นูนเนี่ยแสงที่มาตัดกันจริงๆคือรังสีแสงจริงๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นภาพที่ได้จึงเป็นภาพ จริง เพราะว่ารังสีมาตัดกันจริงๆ หัว กลับ ภาพจริงหัวกลับ เห็นไหมครับเนี่ยที่อาจารย์วาด ถ้าเกิด F มันอยู่ไกลออกไปนะ อ่า ภาพจริงหัวกลับ เพราะเลนส์นูนก็คือเลนส์รวมแสงนั่นเองนะครับ ทำให้เกิดภาพ ยุ่งยากไหมครับ กว่าจะได้ภาพอันหนึ่ง ยุ่งยากเนาะ นักฟิสิกส์ก็เลยสรุปวิธีให้ดูครับ วิธีการลากรังสีแสงที่ทำให้เกิดภาพในเลนส์นูนมีแค่สองเส้นพอครับ เส้นแรก หนึ่ง ให้ลากเส้นขนาน ลากเส้นขนานไปเลยครับ ผ่านกึ่งกลางเลนส์ จากนั้นก็ลากลงโฟกัส นะครับ ปึ๊บ นี่คือเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง จากจุดนั้นแหละครับ ลากผ่าน กลางเลนส์ครับ ลากผ่านกลางเลนส์ อันนี้สมมติเป็นกลางเลนส์ของอาจารย์นะครับ ก็จะไปตัดจุด ตรงนั้น วาดแค่สองเส้นครับนิสิต หนึ่ง ลากเส้นขนานลงโฟกัส สอง ลากผ่านกลางเลนส์ ตัดกันที่จุดไหนจุดนั้นเกิดภาพ ง่ายไหมครับ เหลือแค่สองอันเท่านั้นเองนะครับ อาจารย์พูดมา เนิ่นนานพอสมควร แต่อยากจะให้รู้ไว้ว่า ไอ้แค่สองเส้นที่เราลากที่เรารู้กันจำมาตอนมัธยมนะ มันเป็นแค่วิธีที่เขาสรุปองค์ความรู้มาเท่านั้นเองนะครับ ธรรมชาติของแสงจริงๆก็เดินทางตามที่อาจารย์อธิบายให้ฟังนี่แหละ ถามว่าแสงเดินทางมานี่เกี่ยวข้องกับเขาไหมครับ ไม่เกี่ยวเพราะอะไร มันไปไม่มีที่สิ้นสุดแล้วครับ มันไม่ชนเลน อันนี้ก็มีครับ มีไปเหมือนกัน แต่ไม่ชนเลนใช่ไหมครับ ยกตัวอย่าง ยก ยกเว้นว่าเราจะเอาเลนมาตั้ง หรือเอาตาเรามาดู เราก็จะเห็นแสงเข้าตาเราเท่านั้นเอง โอเค ยังไม่จบนะครับ นิสิตคลิปนี้ เพราะว่าหัวใจสำคัญอยู่ตรงนี้ เราต้องสามารถนำองค์ความรู้นี้ไปใช้ได้ อาจารย์ก็เลยจะวาด เลนส์นูนขึ้นมาใหม่สักอันหนึ่งนะครับ อาจารย์จะวาดเลนส์นูนขึ้นมาใหม่สักอันหนึ่ง นะครับ จากนั้นก็วาด เส้นนัยสำคัญ ขึ้นมาเส้นหนึ่งโอเคนะครับ ควรจะเป็นเส้นสีแดงนะ มันจะได้เห็นชัดๆครับ เส้นนี้ก็แล้วกัน จากนั้นสมมุติว่าจุดโฟกัสคือจุดที่แสงเข้ามารวมตัดลง ถ้าเกิดแสงขนานนะ แล้วก็จุดสองโฟกัสนี่คือจุดรัศมีความโค้ง นะครับ เกิดเป็นอย่างนี้ลักษณะเลนส์ คราวนี้สมมุติว่าวัตถุ อาจารย์ใช้สี สีน้ำเงิน สีขาวก็แล้วกันนะครับ สีขาวก่อนนะ ถ้าวัตถุอยู่ตรงนี้ สมมตินะครับ อาจารย์ใช้เส้น นี่ แสงเดินทางจากวัตถุปุ๊บเส้นแรกเราเรียนแล้วเมื่อกี้นี้ หักลงโฟกัสโอเคไหมครับหักลงโฟกัส เนี่ยแนวแสง อีกเส้นหนึ่งคือแสงที่ตัดกึ่งกลางเลนส์ไปตัดกันที่ไหนที่นั่นเกิดภาพ เพราะฉะนั้นภาพที่เกิดขึ้นก็คือภาพตรงนี้นะครับ ที่อาจารย์วาดมาสมดุลบ้างไม่สมดุลนั่นก็อย่าว่ากันนะครับ เอาหลักสำคัญหลักสำคัญเอาฟิสิกส์สำคัญสำคัญ เนี่ย ตรงนี้ก็แล้วกันอันนี้ อันนี้คือภาพ จุดที่อาจารย์อยากให้พวกเราสังเกตคือสามเหลี่ยมครับ สามเหลี่ยม สามเหลี่ยมไหนสามเหลี่ยมนี้ สามเหลี่ยมสีเขียวที่อาจารย์วาดเนี่ย กับสามเหลี่ยมสีเหลือง นี่ เห็นไหม สามเหลี่ยมสองสามเหลี่ยมเนี้ย มีมุมเท่ากันอยู่มุมหนึ่ง เห็นมุมนี้ไหมครับถ้าอาจารย์ให้เป็นมุมเซตา นะครับ มันต้องมีอะไรเกี่ยวข้องสัมพันธ์กันที่น่าสนุกแน่ในทางฟิสิกส์ใช่ไหมเพราะเราคนทุกคนจะพ้นคบความสำคัญนะครับ เอาละถ้าเกิดว่าระยะตรงเนี้ยจากวัตถุจาก object เนี่ยนะครับไปถึงกึ่งกลางเลนส์ กึ่งกลางเลนส์อันนี้เรียกว่า O ระยะจากกึ่งกลางเลนส์ไปยังภาพ เราเรียกว่าระยะ I สมมุตินะครับ I อันนี้ O อันนี้ I แสดงว่าจากนี่มา O นะครับนะครับ จากนี่มา I นะ เราก็จะรู้เลย tan theta สีเขียวนะครับ เท่ากับ ด้านนี้ด้านนี้ตั้งด้านนี้เขานิยมตั้งชื่อว่า h เป็นความสูงของวัตถุ อันนี้ให้เป็น h prime เป็นความสูงของภาพ นะครับวันสีเขียวก็จะเป็น h ส่วน O นั่นเอง ด้านนี้ก็ tan theta ใช่ไหม tan theta มุมเดียวกันใช่ไหม เนี่ยด้านสีเหลืองเนี่ย tan theta ก็คือด้านตรงข้าม h prime ส่วน เส้นนี้ก็คือ I นั่นเองนะครับ นิสิตเห็นไหมครับเท่ากันเป๊ะเลยเราก็กลับข้างซะ เป็น h prime ส่วน h เท่ากับ I ส่วน O เป็นสมการที่หนึ่ง โอเคไหมครับ I ส่วน O เท่ากับ h prime ส่วน h เป็นสมการที่หนึ่งอันนี้คือสามเหลี่ยมที่ยันอยากให้ดู ต่อไปไปดูสามเหลี่ยมสีขาว สามเหลี่ยมนี้ครับอาจารย์ขอลากเส้นทึบใหญ่ๆหน่อย นี่ครับสูงเท่าไหร่นิสิตสูง h ใช่ไหมครับอาจารย์ลาดเพราะตรงนี้เป็นเส้นขนาน มานี่ครับ แล้วก็มานี่สามเหลี่ยมสีขาว กับสามเหลี่ยมสีแดงอ่ะสมมตินะ สีแดงโอ้มันมันสับสนนะเอาขาวเหมือนกันก็แล้วกันนะ ดีไหมครับสีขาวนี่ เห็นไหมสามเหลี่ยมนี้กับสามเหลี่ยมนี้ก็มีมุมตรงข้ามนี่เป็นมุมเดียวกันอีกแล้วสมมุติว่าอาจารย์ให้เป็นมุมอัลฟาด้านนี้คืออะไรด้านนี้คือ F ใช่ไหมครับ F ด้านนี้คือ I เนี่ยอาจารย์วาดไปแล้วเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องเป็นอะไรครับ I ลบ F นั่นเองเพราะฉะนั้น tan theta สามเหลี่ยมอันนี้ก็จะเท่ากับ h prime ส่วน I ลบ f ส่วนมาสามเหลี่ยมอันบนก็จะเป็น h ใช่ไหมส่วน f นั่นเองจากสมการตรงนี้อาจารย์ก็ย้ายเป็น h prime ส่วน h เท่ากับอะไรครับ I ลบ f ส่วน f เป็นสมการที่สองนั่นเองเห็นไหมครับนิสิตครับโอเคนะคราวนี้อาจารย์เอาสมการที่หนึ่งกับสมการที่สองเนี่ยมาทำกันมากระทำกันมาพิจารณากันนะครับเอาสมการที่หนึ่งมาเท่ากับสมการที่สองเพราะฝั่งซ้ายเท่ากันนะครับจากหนึ่งเท่ากับสองเห็นไหมครับพิจารณานะครับหนึ่งเท่ากับสองเราก็จะได้เป็น i ส่วน o เท่ากับ i ลบ f ส่วน f เอาละย้ายข้างสมการคูณวับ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 ไปเลยนะครับอาจารย์ก็ได้ if เท่ากับ io ลบ of ย้ายข้างสมการปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอาจารย์ได้ io เท่ากับ if ไม่ใช่ if นะครับบวก of เห็นไหมครับหารมันด้วยนี่ทั้งหมดเลยสิ่งที่เท่ากันหารออกเท่าๆกันย่อมเท่ากัน iof หารด้วย iof หารด้วย iof นะครับตัดกันโพ i ตัด i o ตัด o นะฮะ i ตัด i f ตัด f O ตัด O f ตัด f สุดท้ายกลายเป็นสมการที่น่าสนใจมากๆหนึ่งส่วน f เท่ากับหนึ่งส่วน O บวกหนึ่งส่วน I สวยงามไหมครับพ่อแม่พี่น้องนี่คือสูตรที่เราต้องจำและอาจารย์ขอนิยามเพิ่มนิยามเพิ่มนะครับที่ต้องจำเพิ่มนะครับนี่ฝั่งซ้ายเนี่ยเขาเรียกว่ากำลังขยายนะครับอาจารย์กำหนดสีเหลืองเพิ่มเติมนี่คือกำลังขยาย M นี้อาจารย์นิยามขึ้นมาใหม่คือ h prime ขนาดของภาพหารด้วยขนาดของ h คือวัตถุเท่ากับระยะภาพหารด้วยระยะวัตถุโดยโดยที่ความสัมพันธ์ระหว่างระยะภาพระยะวัตถุกับความยาวโฟกัสเป็นไปตามสมการนี้นะครับโอเคไหมครับนี่สองสมการให้จดจำนำไปใช้อันนี้ก็คือเลนส์นูน โอเคไหมครับ เอาละมาสุดท้ายการคำนวณก็ไม่ห่วงเท่าไหร่พวกเราเก่งคำนวณอยู่แล้ว แต่ว่าการวาดให้เกิดภาพในกรณีต่างๆมาดูซิว่าถ้าเลนส์นูนเนี่ย มันทำให้เกิดภาพอะไรได้บ้างในกรณีที่วัตถุอยู่ไกลใกล้ต่างกันนะครับ ทางก็จะวาดขึ้นอันหนึ่ง วาดความยาววาดเส้นตั้งฉากขึ้นมาอันหนึ่ง อันนี้เป็นจุด F ก็แล้วกันดีไหม จุด F นะครับอันนี้เป็นจุด F นะครับ อันนี้เป็นประมาณ สอง เอฟ อันนี้ สอง เอฟ อ่ะ step แรกเลยอาจารย์เอาสีขาวก็แล้วกัน ถ้าวัตถุอยู่ไกลกว่า สอง เอฟ อันนี้เราว่าทำไปแล้วแหละนะ แสงก็จะหนึ่งลากแสงขนานมาอันที่สองส่องลงโฟกัส ใช่ไหมครับ ไม่ใช่อันที่สองนี่เส้นแรกวิ่งอย่างนี้ เส้นที่สองที่เราจะดูว่าภาพมันเกิดหรือไม่ตรงไหนก็เนี่ยลากผ่านกึ่งกลางเลนส์ ภาพที่เกิดขึ้นก็คือภาพนี้ เห็นไหมครับ เป็นภาพอะไรครับภาพจริง หัว กลับ ขนาดเล็กกว่าวัตถุ ต่อไปเอาสีฟ้าก็แล้วกัน ถ้าสีฟ้าเนี่ยวัตถุอยู่ตรงบริเวณนี้สมมตินะครับ อยู่ไกลจาก F ออกไปแต่ไม่ถึง สอง เอฟ แสงก็มาเลยครับปังปุ๊บลงโฟกัสปั๊บ นะครับ จากนั้นแสงอีกอันนึงจริงๆไม่ใช่ลำแสงอ่ะ เราเราประมาณขึ้นมาว่าแนวแสงอ่ะ ที่มาตัดกันเกิดก้าวคือเส้นนี้ครับภาพที่เกิดขึ้นก็คือจุดนี้ เป็นไงครับ ภาพที่เกิดขึ้น ภาพจริงหัวกลับขนาดใกล้เคียงไม่รู้ใหญ่อะไรต้องคำนวณต้องวาดสเกลดีๆนะครับ วาดสเกลดีๆนะครับ ต่อไปถ้าสมมุติว่าภาพออกสีเขียวก็แล้วกันภาพอยู่ ใกล้กว่าจุดโฟกัส ใกล้กว่าจุดโฟกัส เอาตรงนี้ก็แล้วกันดีไหม ใกล้กว่าจุดโฟกัสนะครับ แสงก็มานี่ครับปึ้งแล้วก็ลงตรงโฟกัสพอดี เห็นไหม จากนั้นกึ่งกลางเลนส์ก็มานี่ ปรากฏว่าแสงบานออกครับนิสิตเห็นไหมแสงไม่ตัดกันตรงนี้แต่ แสงดันไปตัดกันตรงไหนครับแนวแสงตัดกัน อาจารย์ เลื่อนขึ้นมาก็แล้วกันแม่ เลื่อนมา เห็นไหม อันนี้ นะครับ โอ้ไปตัดกันไกลพอสมควรนะเนี่ย ตัดกันไกลพอสมควรตัดกันไกลพอสมควร เพราะว่าอาจารย์ใช้วัตถุสูงเนี่ยภาพมันก็เลยขยายใหญ่ เพราะฉะนั้นก็ตัดกรรไกรก็ไม่เป็นไรเนาะ แต่ไม่เป็นไรอาจารย์เอาลดขนาดของไอ้สีเขียวลงหน่อยหนึ่งเราจะเห็นภาพชัดนะครับ สมมุติว่าอันนี้วัตถุอยู่ตรงนี้ก็แล้วกัน อันไม่ใหญ่มากนักนะครับ แสงมานี่ปุ๊บลงโฟกัสปั๊บ นี่ไปทางนี้นะครับ ลงโฟกัสปุ๊บทางนี้ โอเคไหมครับแล้วก็แสงตัดตรงกลางเลนส์ปั๊บ แนวแสงตรงนี้ไม่ตัดกันแต่ว่า แนวแสงไปตัดกัน เป็นไงครับอยู่ฝั่งนี้ครับนี่เห็นไหมครับนี่เอาสมมติว่ามันตรงก็แล้วกันนะครับ เฮ้ยไม่ดีต้องเนียนหน่อยทำงานต้องเนียนเนียนหน่อย เอาละอาจารย์ก็ทำนี่แหละเส้นเดิมแนวแสงมาตัดกันตรงนี้นะครับ ไม่ใช่แนวแสงจริงๆนะครับนิสิตเป็น รังสีเป็นแนวแสงไม่ใช่แสงจริงๆเพราะฉะนั้นอาจารย์ขอลบให้มันเป็นจุดๆหน่อยก็แล้วกันนะครับ โอเคไหม มันมันไม่ใช่แนวแสงจริงนะครับ มันเป็นแค่มันไม่ใช่รังสีแสงจริงมันเป็นแค่แนวแสงที่ไปตัดกัน เพราะฉะนั้นภาพที่เกิดขึ้นเนี่ย จึงเป็นภาพ เสมือนไม่ใช่ภาพจริง นะครับ ภาพที่เกิดขึ้นจึงเป็นภาพเสมือนหัวตั้ง ขนาดใหญ่กว่าวัตถุโอเคไหมครับอันนี้คือเลนส์นูน นิสิตครับถ้าเกิดว่าเอาสีไหนดีเอาสีเหลืองก็แล้วกันถ้าวัตถุอยู่ที่ F พอดีแล้วครับจะเป็นยังไงสมมติ วัตถุอยู่ที่ F พอดี แสงมาเลยครับปึ้ง ลากลงโฟกัสเลยครับไป แสงเส้นอีกเส้นหนึ่งลากผ่าน ปรากฏว่า ถ้า F ตัวนี้พอดีนะครับนิสิตครับปรากฏว่าแสงกลายเป็นแสงขนานกันไปครับแสงไม่ตัดกัน รังสีแสงไม่ตัดกันถ้าวัตถุอยู่ที่จุดโฟกัสจึงไม่เกิดภาพ โอเคนะครับอันนี้ก็นิสิตก็ไปดูก็แล้วกันโดยสรุปสุดท้าย มีคาถาให้ท่องครับหนึ่งส่วน F หนึ่งส่วน F เท่ากับหนึ่งส่วน O บวกหนึ่งส่วน I M เท่ากับ I ส่วน O เท่ากับ H พรามส่วน H โอเคนะครับก็ขอจบคลิปเท่านี้สวัสดีครับ